ไม่ใช่ปีมะแมเท่านั้นที่ชงนะคะ คนที่เกิดปีมะโรงและคนที่เกิดปีจอ ก็ชงร่วมสำหรับปีฉลูทองนี้ ดังนั้นต้องไหว้แก้ปีชงเสริมดวงกันนะคะ วันนี้ฟ้าประทานพรจะมาบอกวิธีการไหว้แก้ชงเสริมดวงกับเทพเจ้าไทส่วยเอี๊ยะค่ะ หลักวิธีการไหว้นะคะ เพียงเตรียมชุดไหว้แก้ปีชงนี้นะคะ เขียนชื่อนามสกุลและวันเดือนปีเกิดของเรา หลังจากนั้นนะคะก็จุดธูปแล้วก็จุดเทียนไหว้ต่อองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะหรือใครไหว้ที่บ้านก็ตั้งจิตอธิษฐานนะคะ ปัดนำกระดาษนี้ปัดตัว สิบสอง ทีนะคะ ตั้งแต่หัวจรดเท้าไปเรื่อยๆ ครบ สิบสอง ที เนื่องจากปีนี้นะคะ ปีของจีนมี สิบสอง เดือน ก็เลยต้องปัด สิบสอง ทีให้ครบ และก็ไหว้อธิษฐานต่อองค์ไท้ส่วยเอี๊ยะให้ปกปักรักษาคุ้มครอง หากจะมีสิ่งไม่ดีขอให้ปัดเป่ามาลายหายสิ้นไป ใครคิดไม่ดีก็ขอให้เขาคิดดีกับเรากลายเป็นมิตรกับเรานะคะ และมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตสุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำสิ่งใดก็ประสบความสำเร็จและอธิษฐานตามที่ตนปรารถนา หลังจากนั้นก็วางกระดาษถวายต่อท่านนะคะ หากไปไหว้ที่ศาลเจ้าเขาก็อาจจะรวมไปเผาทีเดียว แต่ถ้าเราไหว้ที่บ้านเมื่อไหว้เสร็จแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะใครมีกระถางเผาก็เผาได้เลย ใครไม่มีกระถางเผาก็ทิ้งที่ถังขยะหน้าบ้านได้เลยค่ะ นี่คือหลักวิธีการไหว้ไท้ส่วยเอี๊ยะนะคะ ถือว่าเป็นการจบพิธี และถ้าใครไม่ได้เกิดปีชงถามว่าแล้วต้องไหว้ไหมนะคะ ฟ้าประทานพรแนะนำว่าไหว้ก็ดีค่ะ เราป้องกันไว้ดีกว่าแก้นะคะ เพราะเราไม่รู้ว่าตลอดหนึ่งปีนี้เราจะเจออะไรบ้าง แต่เราให้ท่านปกปักรักษาคุ้มครองเราก็เป็นดี ได้จะเจอสิ่งดีๆนะคะ ก็สามารถที่จะไหว้ได้ถ้าใครไม่ได้เกิดปีชง และถ้าไม่อยากไปยืนงงในดงหน้าศาลเจ้า หรือโดนร้านขายของหน้าศาลเจ้าลุมนะคะ วันนี้ค่ะ ฟ้าประทานพรจัดเซ็ตชุดไหว้แก้ปีชงนี้เพียงราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จัดตามแบบพิธีจีนตรงตามตำรานะคะ ไม่ลดไม่ตัดไม่ทอนไม่ย่นไม่ย่ออะไรใดๆทั้งสิ้นถูกต้องเป๊ะๆ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทสำหรับชุดไหว้แก้ปีชงนะคะ ก็ซื้อไปแล้วก็ไปไหว้ได้เลยนะคะ ก็ถือธูปถือเทียนไปได้เลย จะได้ไม่ต้องไปโดนร้านขายของหน้าศาลเจ้ารุมขาย แล้วก็ไหว้อย่างรวดเร็วนะคะ ก็สะดวกสบาย ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line at sign guanyinblessing ได้เลยนะคะ